คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ หัวข้อ topic วันนี้มีคนนะครับแชร์ข้อมูลมาว่าบำนาญนะครับถ้าได้รับ หกพัน บาทต้องส่ง สามสิบ ปีเลยนะ แล้วหากเกิดบั้นปลายนะครับเกิดเงินเดือนน้อยหรือมีการไปส่งมาตรา สามสิบเก้า นะครับ บำนาญมันคงจะไม่ได้รับ หกพัน มันคงจะได้รับน้อยมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อ่าคนนี้แชร์มาในคลิปวิดีโอนะครับ คือบำนาญ หกพัน นี่ต้องส่ง สามสิบ ปีนะ แล้วต้องเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วย จ่ายเต็มเพดาน ถ้าบั้นปลายเกิดได้เงินเดือนน้อยขึ้นมา หรือไปส่งมาตรา สามสิบเก้า จบเลยนะ แถมพอรับบำนาญสิทธิประโยชน์พยาบาลนะครับ คือจบนะ มันดีนะ แต่เรา แต่ถ้าเราทำตัวพลาดนะ แต่เราพลาดขึ้นมาก็คือแย่เลยอ่า ถูกนะครับ เป็นไปตามที่พิมพ์มานั่นแหละ ก็คือ อ่ะเอาทีละประเด็น เอาในเรื่องของฐานเงินสมทบก่อน แน่นอนว่าในช่วงบั้นปลายเนี่ยนะครับ หรือ หรือก่อนยื่นขอรับบำนาญเนี่ยนะครับ เรา มันเป็นสิ่งที่เราต้องวางแผนนะครับ อย่างน้อยๆบั้นปลายเราต้องทำฐานเงินสมทบในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้าย ให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ เพื่อให้ฐานเงินสมทบนะครับ เฉลี่ยเนี่ยนะครับ เป็นตัวแปรในการไปคำนวณบำนาญชราภาพ ว่าเราจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับนะ ถ้าเราโฟกัสเรื่องบำนาญ แต่แน่นอนว่าในส่วนของมาตรา สามสิบเก้า เราพูดกันมาทุก หลายคลิปแล้วว่ามาตรา สามสิบเก้า เนี่ยถ้าโฟกัสเรื่องบำนาญนะครับ โฟกัสว่าต้องได้บำนาญเยอะๆ มาตรา สามสิบเก้า ไม่เหมาะที่จะส่งในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ก่อนยื่นขอรับบำนาญเด็ดขาด ก็คือจะตักเตือนทุกท่านนะครับ ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ถ้าเราวางแผนเอาไว้ใน แน่นอนว่าบำนาญเป็นสิ่งที่ปั้นได้นะครับ เป็นสิ่งที่สามารถการันตีนะครับ หรือวางแผนว่าเราจะได้รับหรือไม่ได้รับในอนาคตได้ประมาณหนึ่งนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับฐานเงินสมทบไง ถ้าเกิดเราทำงานในช่วงปลายๆที่เราจะเกษียณนะครับ เงินเดือนมันคงจะระดับหนึ่ง แล้วบางคนถ้าเราทำงานมาโดยที่ไม่ได้ออกจากงานเลยเนี่ย เงินเดือนมันขึ้นทุกปีนะ ปีละ อย่างน้อยๆ สี่ร้อย บาทต่อปีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สุดท้ายเนี่ยนะครับ เงินเดือนน่าคาดหวังได้นะว่าน่าจะเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปแล้วล่ะ นะครับ แต่ถ้าใครมีเหตุให้นะครับหลุดออกมาก่อนนะครับ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ละ ถ้าหลุดออกมานะในช่วงอายุ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะครับ แล้วมันยังไม่สามารถที่จะ เอ่อ ไปทำอย่างอื่นได้อะยังต้องหางานทำอยู่นะครับ แล้วมันมีเหตุให้ เอ่อต้องลดเงินเดือนตัวเองลงมาอ่าอันนั้นก็เข้าใจได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คือปัญหาตรงหน้ามันมัน ต้องจัดการก่อนไอ้ปัญหาการไม่มีเงินไม่มีงานทำเนี่ยมันต้องจัดการก่อนไงอันนี้ต้อง ผมก็เข้าใจคนที่อยู่จุดนั้นด้วยนะครับแล้ว อพอเริ่มงานใหม่เงินเดือนอาจจะน้อยลงตามนี้เลยเงินเดือนอาจจะน้อยลงบั้นปลายเกิดเงินเดือนน้อยนะครับมันก็มีผลแน่นอนแต่ ไอ้สิ่งที่ทำงานหลักๆเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ สำคัญกว่านะครับสำคัญ ที่สุดในหน้างานเพราะว่าไม่มีใครอยากได้เงินเดือนน้อยหรอก นอกจากมันจำเป็นจะต้อง นะครับทำงานจริงๆนะเพราะว่าในหน้างานเราต้องใช้เงินในการขับเคลื่อนในการเดินในการกินข้าวในการประคับประคองในการใช้ชีวิตในการเลี้ยงครอบครัวอ่ะก็เข้าใจได้เพราะนั้นก็ทำไปเลย สุดสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่เราโฟกัสได้แค่เพียงในเรื่องของโอเคถ้าออกมาจากงานหรือช่วงบั้นปลายแล้วไม่ส่งมาตราสามสิบเก้าเพราะโฟกัสบำนาญแล้วก็ลองดูซิสิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลอาจจะเป็นใช้บัตรทองไหมนะครับแต่ถ้าใครมีงบมีเงินหน่อยนะครับลองซื้อประกันสุขภาพเก็บเอาไว้เล็กน้อยเวลาเป็นอะไรหนักๆเป็นโรคร้ายๆก็ใช้ประกันสุขภาพเอาเป็นโรคเล็กๆน้อยๆใช้บัตรทองเอานะครับสิทธิประโยชน์มันมันมีสิทธิขั้นพื้นฐานอยู่คือบัตรทองยังไงสิทธิรักษาพยาบาลนะครับแม้จะไม่มีประกันสังคมแต่ยังมีบัตรทองอยู่ก็ถือว่าไม่แย่มากอะไรขนาดนั้นนะครับไม่แย่หนักอะไรขนาดนั้นนะครับลองจัดสรรดูนะวางแผนเอาไว้ก่อนจะไปสู่ การเกษียณในอนาคตนะครับจะทำให้เรา เข้าใกล้เป้าหมายแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายได้ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็สามนะมาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ